อ่าก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเตลนิชาม นะครับ มีจักเลยอ่ะมีจัก Get on the bike ขึ้น ขึ้นไปดิอืม ขึ้นไปแล้วนะครับ Follow the ซี เจ icon on the to get back อ้าวยังไม่เสร็จเลยโอ้ จับใจความได้ว่าให้ไปบ้าน ซี เจ นะครับ ซี เจ นี่มันคือกูหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย อย่ามองไม่ดีมั้ง เดี๋ยวเลย เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึงรู้เลย เดี๋ยวแป๊บนึง หลบมุมไปครับ หยิบสูตรแป๊บนึง ไอ้เหี้ยยิงเขาไว้หมด มึงกวนตีนไอ้เหี้ย ทำไมมึงอ่ะ อะไรอะไรมึงอะไร ไอ้ยากนะมึงอะ เฮ้ยมึง อืมกะหรี่เดี๋ยวเดี๋ยวดักดัก มึงเดินไปมึงเดินไปมึงเดินไป กูเกลียดมากเลยไอ้ ไอ้กะหรี่เดี๋ยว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  ไอ้กะหรี่เดี๋ยวมึงรู้อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โจทย์กูแป๊บนึง ยิงกูหาพ่อเหรอ ยิงกูหาพ่อเหรอ ไอ้สัสไอ้เหี้ยตัง เอาละผมขอโทษครับ มึง มึงไม่ตบใช่ไหมฮะ มอง มองหน้ากูไม่ได้เลยใช่ไหมมึงอะ อะไร ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวรีบหนีเร็ว รีบหนี <laughs> ก่อเหตุไว้ตรงนั้นแหละอ่อยแม่งมองหน้าหาเรื่องเวงไม่รู้จะแล้วกูดำขายดัก อุ้ยเชี่ยมึงกวนตีนกูไอ้สัส มึงไอ้อะไรกู มึงเก่งเหรอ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 บินเลยสัสนะ เดี๋ยวถ้ามึงอ่ะเก่งกับใครไม่เก่งเก่งกับกูเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้ ตื้อหาพ่อเลยเดี๋ยวมึงรู้เลย
At least it was before I fucked everything up.
<laughs> จอดอย่างสวยงาม หลับครับหลับครับ หมอมือถอยครับหมอมือถอย หมอมือถอย ผมไม่ผิดตำรวจ ไปละ โอ้บ้านกูไอ้ดำขายดากหน้าโคตรควยเลยกูไม่ดูกูจะรีบ ก็เดินมาอย่างเฟี้ยวนะครับอืม มีคนหาเรื่องต้องดูตอนนี้ถึงจะเข้าใจ สนับมาติดมือ อืมเราไปก่อเหตุที่ไหนไว้เหี้ยพวกแม่งตามมายิง อืมไล่แม่งไม่ไหวแล้วมันอยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้ โว้ย ปล่อยแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปกันเดี๋ยวแม่งตามมา งานบันนี่ฮอปเรา คือมันเร่งยังไงวะมันเร่งให้เร็วอะ ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องตามกูได้ไหม ยิงกูจังเลยมึงอะ ตำรวจไม่จับแม่งบ้างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้รอก่อนไอ้สัส ลองทำภารกิจให้เสร็จก่อนไล่ปรับล้างมึงให้หมดตูดเลย เหี้ยเลยมึงมึงอย่าตามกูดิ คนครับช่วยหน่อยครับตำรวจ โอ้ยเดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งดิให้กูขึ้นก่อนในสุดเลยภารกิจแรก เหมือนนั่นจะล่อตีนให้กับเรานะครับ ไปไปเราไปดัก ทำไม มา <laughs> มีสูตรครับจำสูตรได้ อีกอย่างสูตรอยู่บนตักกูเนี่ยกูจดไว้ อืมเพื่อนกันไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยว ตามไม่ ทางโน้นไม่ใช่ ทำไมมันหลงวะ เฮ้ยหลบไปหลบไปเดี๋ยวตายหรอก อ่าจำได้ว่าต้องลงตรงนี้ กูก็จะยกล้อไอ้เหี้ยแค่นี้มันก็ตกอ่ะ เฮ้ยอยากเล่นนะ อุ้ย ไอ้เหี้ยไม่เห็นเหี้ยเลย อ้อมตามอ้อมตามอ้อมตาม ยังไงมันก็ต้องลง อ๋อมา ไป หมาฉี่ไอ้เหี้ยมึงก็ตามกูจังเลย ไอ้สัตว์มึงจะไม่เลิกตามกูเลยใช่ไหมชาติเนี้ย หลบบอ ไอ้เหี้ยกูไม่สู้กูยิงมึงไม่ได้ เดี๋ยวเธอไอ้สัตว์แม่งไม่เลิกตามกูนะ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้คุยห้องเป็นกะลีไอ้สัตว์ กูถึงเพื่อนก่อนนะมึงเหี้ยมามา เพื่อนมาถึงแล้ว มาเด็มึงมาเด็ทีนะมึงมา โถไม่กล้าพอด้วย <laughs> ทีนี้แม่ งก็ไม่กล้ามา
I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
จบ mission แรกกันแล้วนะครับ เราจะขับจักรยานโชว์สักหน่อยนะครับ เนี่ยครับการเลี้ยวจักรยานมันต้องมีแบบนี้ เป็นการเลี้ยวโค้งกลับที่ดีนะครับ ต้องยกล้อ แล้วก็ปัดไปอย่างนี้ครับ แล้วถ้าเกิดคุณจะเลี้ยวครับ คุณก็ทำแบบนี้นะครับ ปัดตูดไปครับ <laughs> มันช่วยไหมเนี่ย อ่ะ จบด้วยท่าสวยๆนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย